โดเรม่อนตอนห่วงมิตรภาพ
เฮ้ยเฮ้ยชิบ เฮ้ยชิบต้องโฮมรันเฮ้ยโฮมรัน
ตีไม่โดนหรอกนะ
เฮ้ย
เออชุบ
ชวบ
ว้า
เออ
ลอยละลิ้วเข้าบ้านหลังเดิมโอ้ยแล้วก็แตกดัง
เปรี้ยงโอ้ย
น้อย
โป๊ก
นี่คิดจะทำหน้าต่างบ้านฉันแตกอีกสักกี่บานกันเนี่ยฮะถ้าจะเล่นเบสบอลก็ไปที่ริมแม่น้ำนู่นเลยไปข่าว
เฮ้ย
เป็นเพราะนายเนี่ยไม่ยอมรับให้มันดีๆหน่อย
ก่อนก็บอกแล้วไม่ใช่หรือไง
รูปแบบนั้นใครจะรับได้เล่าปะโถ
น้อย
ใจแอนก็หัวแสลงเกินไปอ่ะโถ
เออ
นี่แกโทษฉันเหรอแกโทษฉันเหรอฮะ
พูดแล้วพูดอีกไม่ยอมฟังเลยหน่อย
ใช่อยู่ดิ โอ
เฮ้ย้ ฉันกำลังสั่งสอนอยู่แท้ๆทำไมยังจะกล้าถามเป็นเล่นอยู่อีกล่ะฮะเฮ้ยไม่เข้าใจหรือไงโอ้ยวันนี้ยังไงก็ไม่ยกโทษให้แล้วต้องสั่งสอนให้สำนึกซะบ้างเตรียมใจเอาไว้
ย
ไม่ไหวแล้วจะว่ารีบเพ่นดี
เฮ้ย
หนีเร็วสิ
กว่าแล้ว
ขอโทษด้วยนะ
แผ่น
อย่าหนีน
คะ
มาละ
ะเฮ้ยหน่อย คิดจะหนีเหรอ
เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ
เฮ้ย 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 มาเลย
เอาละนะจ้า
เฮ้ยเฮ้ย ไปอีกแล้วครับ
จุย
อุ้ยผู้หญิง
อันตราย
เด็กผู้หญิงเดินมา
อันตรายบอลนั่นจะโดนแล้ว
ฮะ โอ๊ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เอ๊ะ
โอ้ยรับได้ยอดมาก
อะไรนะ
จะถึงเหรอ
เอ๊ะ วายวาย
โอ้โหแรงแรงมากแรง
น่าสนุกจังเลยอ่ะให้ฉันร่วมวงด้วยคนได้ไหม
ฮะ
เออเออ
เออคือ
ฮ่าฮ่าแต่ว่าไม่ออมือให้หรอกนะ มาเลยมาเลย เอ๊ะ
เออเจ็บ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 โอ
เย้ เย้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 ฮ่าเฮ้เย้
้ ยเคว้งแรงเชีย
อืม
เดี๋ยวจะแสดงบอลไม้ตายฉันได้ดูเองซุปเปอร์อุลตร้าบอลพิฆาตรับไป นี่
นี่นะ
ป้าเฮ้ยโดนด้วย
โอ้โห
โอ้ สนุกจังเลยขอบใจมากนะไปก่อนละ อะอโนอโนเธอเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะเนี่ย โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ใครที่ไหนกันน่ะเด็กคนนั้นสุดยอดไปเลยนะ ไม่รู้มาจากไหนนะแต่สวยด้วยเก่งด้วย
ใช่เล่นกีฬาก็เก่งสุดยอด
แถมยังสวยอีกต่างหากฮะ เฮ้ยเด็กคนนั้นนี่
เฮ้
ฮะ ไปดูดิไปดูไปดู
กลับมาแล้วค่ะ จริงด้วยสิ
เด็กคนนั้นในบ้านของคุณคามินาริมีเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
สงสัยจะเป็นญาติที่แวะมาเยี่ยมละมั้งเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ใครกันนะ
เฮ้ยอีกแล้ว
แอบดูบ้านคนอื่นเขาได้ยังไง
ใช่ครับแอบดูครับ
คือว่าผมชื่อโนบิตะครับ
อุ้ย คุณคามินารีน่ากลัวจริง ๆด้วย แต่ว่าฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้นจังเลยอะ กลับมาแล้ว
อ่ะอ่ะนี่เมื่อกี้นี่ชิสกะเขาโทรมาหานายด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อืมอ่ะเห็นบอกว่าให้นายโทรกลับไปด้วยอ่ะ
อืม อยากเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้นมากกว่า ถ้ามีเรื่องที่ทำให้เราได้คุยกันก็คงจะดีอะเนาะ
ใจแอนเด็กผู้หญิงเมื่อกี้น่ารักจังเลยเนาะ
เหรอน่ารักงั้นเหรอ
ใช่แล้วนายมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
ฉันอยากจะถามนายมากกว่านายไปทำอะไรแถวนี้อ่ะ
อ๋อ
อืม อืม
อุ๊ยคุณคามินาริออกไปข้างนอกแล้ว
เฮ้ยเคลี้ยงอย่ามาเลียนแบบฉันได้ไหม
นายทหารมาที่เลียนแบบฉัน
เฮ้ย ขอโทษครับขอเข้าไปเก็บบอลหน่อยได้ไหมครับ กันได้ไหมครับ
ขอโทษครับขอเก็บเครื่องบินหน่อยครับ
น้องเอาอะไรมาเข้าในบ้านฉันอีกฮะ
มาข้างหลังก็ไม่บอก
อุ้ย มีอะไรเหรอคะ
ถ้ามีคนแปลกหน้ามาอย่าออกมานะ
ค่ะ
ให้ตายสิเจ้าเด็กพวกนี้นี่
อืม มีคุณคามินารีเฝ้าอยู่คงเข้าไปใกล้ไม่ได้แน่ๆเลย
นะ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 ขอร้องนะขอร้องนะ
เอ๊ะ
นะช่วยเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมเล่านะนะเรามาคุยกันเถอะนะน้องนะนะ เออเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนกันนะ อืมไม่เอาเหรอไม่สนใช่ไหม ห่วงมิตรภาพ นะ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 ขอร้องนะขอร้องนะ
เอ๊ะ
นะช่วยเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมเล่านะนะเรามาคุยกันเถอะนะน้องนะนะ เออเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนกันนะ อืมไม่เอาเหรอไม่สนใช่ไหม ห่วงมิตรภาพ พอเอามาทำแบบนี้แล้วอาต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 า ฮะอาจารย์น้อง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 เข้าไปเข้าไปในห่วงฮ่าฮ่า ฮ่า เข้าไปในห่วงแล้ว
เอ๊ะ
เหมียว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  เหมียวอ่ะเหมียวเหมียวอ่ะเหมียว
อ๋อ จริงสิ โดเรม่อน ขอยืมหน่อยได้ไหมนั่นน่ะ
อาจจะเอ๋ยเห็นเข้าจนได้อะฮะจะเอาไปทำอะไรเล่า
<laughs> คือฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ว่านายจะแต่งงานกับชิซึกะเขานี่นะ
<laughs> เออนั่นมันเรื่องในอนาคตต่างหากไปตั้งนาน
จะเอ๋ย
โดเรม่อนเองก็มีแมวเป็นแฟนตั้งเยอะไม่ใช่หรือยังไงล่ะ
จะเอ๋ยย้อนเราเหรอ
ฮะ เออ
อืม
เพื่อนน่ะยิ่งมีเยอะๆมันยิ่งดีไม่ใช่เหรอ <laughs> อืมเด็กคนนั้นน่ะรีบออกมาเร็วๆได้ไหมเนี่ย เอ๊ะหรือว่าจะลองส่งเสียงเรียกดู
ทำอะไรอยู่นะฮะ
อ้ายโอ้ยแบบนี้แย่สุดๆเลย
หน่อยหยุดนะ
โอ้ย จริงสิแค่เป็นเพื่อนกับคุณคามินาริซะก็สิ้นเรื่องนี้นะ สวัสดีครับ
มีอะไร
อ่าไม่มีอะไรครับคือว่านี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
เนี่ยตรงเนี้ยมาตรงนี้หน่อยฮะ
มีธุระอะไรกับฉันนะฮะ โอ้โห อ้าวไง เธอคือเด็กที่ชอบมาเล่นเบสบอลอยู่แถวนี้ประจำใช่ไหมเอาล่ะเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจนะป่ะป่ะป่ะ
อ้าวเธอเองเหรอ
สสวัสดี
อ๋อรู้จักกันด้วยเหรอเนี่ยมิซึเอะไปเอาน้ำชามาให้ทีสิป่ะ
ชื่อคุณมิซึเอะนั่นเอง เออ
นี่ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณมิซึเอะครับคือผมชื่อว่า
ขอบใจมากนะไปอ่านหนังสือต่อไปลูกป่ะ
อ้าว
ค่ะ
แล้วกัน ความหวังพังพินาศ
เรามาเล่นโกะกันดีกว่า
เออแต่ว่าผม
เอาเล่นไม่เป็นเหรองั้นหมากรุกก็ได้
เออถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากจะคุยกับคุณมิซึเอะสักหน่อยนะฮะจะได้ไหม
ถ้าจะคุยแล้วก็มาคุยกับฉันก็ได้นี่นา
อ้าว
จำได้ว่าหนังเรื่องแรกที่ฉันไปดูมาน่ะมันสนุกมากมายเลยรู้สึกว่าจะถ่ายรูปเมื่อตอนนั้นเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวนะ
เออ โอ้ยไม่เห็นอยากฟังเลย
เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆสำหรับฉันนะอ้าวเธอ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 เบื่อเหรอ
เออ
ถ้างั้นจะให้ดูบอนไซที่ฉันดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะเอาไหมไป
เออ เออคือว่าผม
อ่ะอ่ะ
ขอโทษนะจ๊ะชิซึกะ คิดว่าน่าจะได้เวลากลับมาแล้วนะ
ค่ะฝากให้โนบิตะด้วยนะคะ
อ๋อได้จ้า
หนูไปก่อนนะคะ
งั้นแบบนี้ล่ะเป็นยังไงเล็กกำลังดีแถมรูปทรงก็ไม่มีที่ติด้วยนี่เป็นกระถางที่ฉันชอบที่สุดแล้วนะยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะเนี่ย
ครับ
คุณตาคะ
<laughs> หา
หนูขอออกไปข้างนอกหน่อยนะคะคุณตา
อาจารย์รีบไปรีบมานะลูกนะ
เออจะจะจะไปแล้วเหรออ๋อจริงสิฮะผมเองก็ต้องต้องต้องขอตัวก่อนนะครับผมก็มีธุระเหมือนกันนะฮะ
เอาเจ้าเฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะอยู่คุยกันต่ออีกสักพักเถอะน่านะอยู่คุยกันก่อน
ย้าย
ถ้ายังไงแล้วก็จะค้างที่นี่ก็ได้นะไม่ว่าหรอก <laughs> เอออานาอ่ะอ่ะ
โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเหรอครับนี่ผมมีธุระฮะเอาเอาไว้ผมมาใหม่ดีกว่านะครับ
อ่ะ แล้วมาหาฉันอีกนะต้องมาให้ได้นะ
โอ้ เฮ้ยแย่แล้วสิ เราลืมห่วงมิตรภาพเอาไว้นี่นะตายแล้ว
ว่ายังไงนะฮะลืมเอาไว้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยไปเอามาเลยไปเอามา
มีหวังถูกคุณคามินาริจับตัวได้แน่ๆไม่เอา
ได้เป็นเพื่อนกันแล้วไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยนี่นะ
ไม่เอาไม่เอาฉันกลัวฉันไม่อยากไปอ่ะไม่เอา
ไปซะไปเร็วๆไปเอามา
ไม่เอา ไม่เอา
ไปเอามาเลย
ไม่เอา
หนวกหูกันจังเลยทั้งสองคนน่ะ
ไปเอามา เฮ้ย
ชิสกะมารอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เฮ้ยเออฮะ
ชิสุกะเหรอฮะ
บอกให้เอาไอ้นี่มาให้ด้วย
ถึงโนบิตะ ฉันอบคุกกี้เอาไว้กะว่าจะกินด้วยกันสักหน่อยก็เลยเอามาด้วย แต่ว่าเธอไม่อยู่ก็เลยกลับก่อนแบ่งกันกินกับโดเรมอนแล้วกันนะ ชิซุกะ ฉันขอโทษนะ ใช่แล้ว
เออ
ชิซุกะ นี่ละเรามีเพื่อนที่แสนใจดีอย่างชิซุกะอยู่ทั้งคนนี่นะ ชิซุกะ ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ละ
โนบิตะเขาลืมของเอาไว้เนี่ยช่วยเอาไปคืนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะแต่ว่านี่มันอะไรกันนะโอ๊ยอ๊ะ
อ้าย
ขอร้องนะจ้าจับไว้ให้ทีนะ
ชิซุกะจ้า ฮะ
อ้าโนบิตะ
ชิซุกะ ขอโทษนะ เอออ้าว เอ๊ะ
<laughs> ตอนนี้มีเพื่อนใหม่มาเที่ยวที่บ้านอยู่พอดีเลย <laughs> สวยไหมล่ะ
เออ
แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย